คนเราอะเวลาเราเห็นคน ที่เราพบเจออะ เขาต้องใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าใส่เครื่องประดับ เรารู้นี่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีเทสไหม คนคนนี้แต่งตัวเป็นไหม แต่งตัวเป็นไม่จำเป็นต้องของแพงนะ ขอให้คุณแต่งตัวเป็นก็คือ match matching กันนะ เขาเรียก mix and match แต่ถ้า คุณมีเงินที่จะซื้ออะไรก็ได้อะ แล้วคุณแต่งตัวเป็นคุณมีเทสเป็น คุณรู้ว่าร่างกายคุณต้องการแบบไหนใส่กระโปรงใส่กางเกงสีขาวสีเหลืองสีดำนั่นก็คือเขาเรียกว่าสีจักรวาล มันจะยิ่งนำพาเราอะ ไปสู่ความร่ำรวยเพราะว่าเราเลือกสีที่ใช่ของเรา เนี่ยผมสีแดง เนี่ยสีฟ้า เนี่ยสีฟ้าสีแดงสีขาว นี่คือสีจักรวาล มันไม่ใช่แค่เพียงว่าคุณมีเงินไปซื้อแล้วนะ แต่วันนี้คุณต้องมีสีจักรวาลสีที่มันจะทำให้คุณเนี่ยพานทรัพย์สมบัติมาให้ ถ้าคุณอยากจะโชคดีคุณต้องเป็นอย่างนั้น เนี่ยดูสิพอเราใส่สีแดงเป็นไง มันดูมีออร่าเลยเนาะ เนี่ยสีฟ้า ดูเด็กขึ้นไหม นี่คือสีจักรวาลแล้วใครจะบอกได้ก็มีแค่พ่อแกนคนเดียวบางคนบอกว่าเอาถ้าฉันชอบสีนั้นน่ะฉันเป็นคนชอบแต่งตัวหลากสีอ่ะ มันลิเกไง ลิเกลงลง ถ้าเราเลือกสีที่มันไม่หาทรัพย์มาให้แต่งตัวไป ถึงจะเป็นของแพงนะ เขาก็ดูเราว่าแต่งตัวไม่เป็น หรือถ้าเราแต่งตัวเป็น แต่ มันไม่ดึงดูดเงินนะ มันก็เท่านั้น ฉะนั้นวันนี้ ถ้าอยากจะ โชคดี ต้องมีสีจักรวาลถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เนาะ ผมบอกได้เลยว่าใช้สีนี้จะรวยตลอดชีวิต ไม่มีหนี้มีสินแน่นอนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใครยังไม่มี สีจักรวาลนะควรจะมี เวลาจุติเกิดเพื่อรีบอร์นเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นชาวโพเพทัส เพราะชาวโพเพทัสคือคนรวย คือคนสุขภาพดีแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็ที่สำคัญมีน้ำหนักจักรวาลคือน้ำหนักของคนรวยอ่ะจริงๆรายการนี้พูดแต่เรื่องความร่ำรวยนะ นอกเหนือจากสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วย เพราะมันตอบโจทย์แค่เรื่องเดียวถ้าคุณมีเงิน คุณทำได้ทุกเรื่อง แต่ถ้าคุณอยากจะมีความสุข ถ้าคุณอยากจะมีความสุข คุณต้องมีลมหายใจโพเพทัสเพราะว่าการไม่ป่วย การที่เราไม่ต้องทำงานหนักเสกเงินเสกทองด้วยลมหายใจโพเพทัส เรียนวิชาสุดยอดสุดยอดเรียนวิชาลมหายใจโพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่งวิชาลมหายใจโพเพทัสสองศูนย์สองสาม แค่นี้ก็มีความสุขละนวลปางบอกว่าได้ยินเสียงพี่แกนก็มีความสุขมากเลยค่ะ เมียผมบอกว่ารักและคิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะ อ่าก็ติดต่อนะ ไลน์ ไอ ดี โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่งถ้าอยากได้ เอ่อ เรียกว่าสีจักรวาล หรือน้ำหนักจักรวาล เวลาจุติเกิด อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นความเชื่อที่เชื่อถือได้ เพราะว่ามันไม่เรื่องแค่ ความเชื่อที่แบบ เราคิดไปเองแต่เราต้องพิสูจน์ด้วยลมหายใจโพเพทัสวันนี้ลงมือหายใจโพเพทัส แล้วพิสูจน์ว่า มันจริงไหมหายป่วย มันจริงไหมว่าการเงินการทองเราดีขึ้นมันจริงไหมว่า มีคนรายล้อมเราที่รักเรามากขึ้นแล้วเราเป็นที่รักของคน เพราะเรารู้จักคำว่ายินดียกย่องชมเชยสรรเสริญ ทำให้เป็นวิธีเดียวง่ายที่สุดเดินตามพ่อแกน เดินตามผมแล้วจะเป็นแบบผมดูนี่ นี่ซื้ออะไรก็ได้แต่งตัวอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นสีจักรวาล อ่าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะรักทุกคนนะ ไลน์ ดีโพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่งถ้าสนใจไม่กู้ไม่ยืมไม่ขอไม่ลำบากใจห้ามลำบากที่จะใช้ที่